แล้วก็เดี๋ยวจะได้แบบรวมรวบรวมแล้วร้องเพลงธีม
กดโอนกดตรงโอนตรงปุ่มโอน เห็นปะนั่นแหละ
อีกทีนึงอีกทีนึง อีกทีนึง
อีกทีนึงเอาใหม่
อีกทีนึงไม่เริ่มต้นใหม่และเบาวอลลุ่มลงนิดนึง โอเค
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานๆอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่ ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิม
ไม่ต้องไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์นินิรันดร์ตรงนี้แรงๆนิดหน่อยไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์แรงๆเลย
ไม่ ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
แรงไป
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
ตรงนี้เหมือนกันตาระตาตาตาระตาแรงๆเลยตาระตาตาตาระตาตาเออตาระตาตาตาระตาตรงนี้แรงๆเลยพอไม่ต้องรักจนชั่วนินิชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจเหมือนเราต้องกระแทกมันออกมาตรงนี้
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
อย่าไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจแรงกว่านี้นิดนึงถ้าไม่งั้นแล้วมันจะแผ่วลงตรงนี้
อืม
นะฮะต้องร้องปากเปล่าให้คนฟังได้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  ได้ได้ อ่ะปากเปล่าเลยค่ะใส่ไมโครโฟนด้วย
ไม่ไม่ต้องรักใช่ไหมคะ
เอาเราตั้งแต่ต้นค่ะ
อ๋อ
ไม่ต้องรักฉันเอ่อสักอย่างเดียวสองสามไป
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวานอย่างที่เคยบอกกันก็ยังซึ้งอยู่
กระแทก
ขอแค่รักคำเดียวเท่านั้นหมายถึงฉันคนเดียวเท่านี้อยากจะฟังอีกทีว่าเธอรักฉัน ไม่ต้องรักเท่าฟ้าแต่ขอให้รักเท่าเดิมไม่ต้องมี เพิ่มเติมแต่รักไม่น้อยลงไปไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
แทรกไป
ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ ขอให้เหมือนเดิม
เธอรู้สึกอะไรไหมฮะ ครูรู้สึกว่ามันมันมันทะลักออกมาเลยแล้วมันไม่ได้ตะโกนไม่ได้แหกปากอันนี้ตอนต้นๆมาตอนต้นๆมานิดหนึ่งเท่านั้นเองนะฮะ
ค่ะ
ที่ เดิน เอ่อร้องปากเปล่าอีกทีหนึ่งตั้งแต่ตอนต้น verse หนึ่งเลย
ไม่ต้องรัก
ตรงเนี้ย
ตรงไหนคะ
ไม่ต้องรักจะตาตาตาเนี่ยอย่าอย่าอย่าฟังอย่างนี้นะไม่ต้องรักจนจนล้นฟ้าไม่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 ต้องรักฉันจนล้นฟ้าไม่ต้องหาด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 าไม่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 นี่ volume เท่าเดิมนะฮะหนู <coughs> ก็ไม่ได้ร้องดังกว่าเดิมนะฮะ ไม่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 เพียงแต่โครดไม่กล้าที่จะอัดให้น้ำหนักมันเกิดขึ้น ถ้าอันนี้ volume ผิด ไม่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 อันนี้ volume ผิด อันนี้ volume ผิด
ไม่ต้องรัก
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้าใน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  ในในในอันนี้ตะโกนคนละอันกันฮะอันนี้ไม่ ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์
ไม่
ไม่ต้องรักสองสาม
ไม่ต้องรักจนชั่วนิรันดร์ ตราบที่ฉันนั้นยังหายใจ
ขอให้เหมือนเดิม ขอให้เหมือนเดิมเชื่อเถอะว่าแรงขนาดนี้เดี๋ยวขึ้นไปมันจะทอนลงมาหน่อยนึง เออ แรงขึ้นเสียงเขาดีขึ้นเยอะมาก
ใช่แข็งแรง ไม่เหมือนหมวยลี่ที่แรก
ไม่เหมือนเลยฮะไม่เหมือนเลยหมวยลี่เธอทะลุทะลวง
แต่มันเสียใจบอกว่าฉันเสียใจได้ยินไหม รักเธอมากเกิน รักเธอมากไป รักเหลือเกินรักจนไม่มีใคร หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
ตอนนี้อารมณ์จะตก อยู่กับกีตาร์อยู่กับเสียงลีดกีตาร์
หวังจนมากเกิน หวังจนมากไป สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
ดีขึ้น เออ มันจะมีอยู่สองที่ที่กูห่วงคือช่วงที่ lead อะช่วงช่วงโซโล่ที่หนูไม่พอไม่ได้ทำแล้วอารมณ์หนูจะตกทุกครั้งเลย
อืม
กับเอ่อตอนจบ
ไม่ต้องรักฉันจนล้นฟ้า
ตรงตรงที่เราเราดึงจังหวะ
ไม่ต้องหาถ้อยคำหวานหวาน
ทีนี้ปัญหามันคือมันมีคอรัสอยู่
มีคอรัสมา
อย่างที่เคย
เพราะนั้นมันอาจจะต้องร้องตรงหรือเปล่า
อืม
เพราะมันมีคอรัสมาแล้วเพราะไม่งั้นมันจะดูเหมือนหนูร้องหลุดจังหวะ
คอรัสมันมาแล้ว
อาจจะต้องไปเลยแต่อาจจะต้องร้องให้มันหนักแน่นแบบให้รู้ว่าเป็นประโยคจบ
ค่ะ
สูญเสียเธอเหมือนจะขาดใจ
ไม่ต้องไม่ต้องเบาอะไร
แล้วก็ลากลาก ยาวๆให้จบ อาจต้องทำประโยคจบที่มันขาดกว่านี้
อืมได้ค่ะ
มันมีท่อนหนึ่งที่ที่วันนั้นเขาลองให้ให้พี่เอกฟังหวังจนมากไปจะจะจะลองไหม คือวันนั้นก็เหมือนว่า
ไม่เอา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 ที่เราสบายใจจริงๆแล้วอะ
มันลอง
หวังจนมากเกินแล้วก็
จริงๆเนี่ยมันมีอย่างงี้
หวังจนมากไปใช่
เออเออใช่ไม่จริงๆเป็นอย่างนี้สิ่งที่กูได้ยินเนี่ยมันมันมันเหมือนกับว่า มันดุจริงมันมันมันดูอารมณ์แรงจริงแต่ในความแรงมันเบาได้หน่อยนึงคำว่ารัก
อืม
มันกระแทกไป
อืม
มันมันรักมันมีหลายแบบฉันเกลียดแต่ฉันก็ยังรักอ่ะ
อืม
แต่ไม่ใช่รักรักตลอดเวลามันมัน
ตอนนี้หนูคิดอะไรอยู่แล้วหนูร้องเพลงนี้
ก็แบบว่า แบบ โกรธแบบโกรธเสียใจที่เขาแบบมาทำแบบนี้อะไร
อืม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 
อืม ก็คือเราแต่ว่าเราต้องเกาะเกาะคำพูดเนี้ยเอาไว้กับเราให้ได้ตลอดเวลาเมื่อดนตรีขึ้นมาปุ๊บเนี้ยมันต้องมาแล้ว แล้วกราฟมันต้องใช่จริงๆอย่างอย่างวันนั้นที่ที่ที่คุณเอ๋บอกไปคือกราฟของของของเพลงเนี่ย
อืม
มันไม่ได้วัดกันที่เสียงจะต้องดังขึ้นหรือแรงขึ้นแต่มันคืออารมณ์ที่มันพีคขึ้นเรื่อยๆมันต้องมีความเข้มข้นในการพูด
อารมณ์
คำคำเดิมอะให้มันแรงขึ้นให้มันชัดเจนขึ้น มาเช่นมันจะมาอาจจะเริ่มต้นจากพูดกับตัวเอง แล้วก็ด่าคนนั้นเสร็จแล้วก็ฟ้องคนทั้งโลกอะใช่ไหมมันมีระดับของมันอยู่ นะหวังจนมากเกินหวังจนมากไปสูญเสียเธอเหมือนสมมตินะนี่คุยก๊อปปี้ตัดมาแค่เพราะถ้ามันมีสามระยะมันมีสามระดับมันเป็นเป็นไงอย่างนี้เพลงเนี่ย
อืม
ในหนึ่งเพลงมันก็จะมีการเรียงระดับแบบนี้อยู่อยู่ในเพลงไปไปแบบปนกันไปหมดเพราะว่ามันคือ dynamic
อืม
สมมติหนูขึ้นมาจืดจืดแค่จืดจืดเนี่ยมันก็ต้องมี dynamic ครบทุกอย่างอะ จืดจืดสมมติหนูขึ้นมาจืดจืดมันก็แรงเลยถูกป่ะมันก็ไม่ได้
ใช่
จืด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 นะมีหนักมีเบามีหนักมีเบาแต่จืดจืดหนูดีขึ้น
ค่ะ
ดูแล้วมันไม่ล่องลอยดูแล้วมันไม่ได้แบบจืดจืดจืด
อืมใช่
ครั้งแรกมาร้อง
แต่ก็แต่แต่เขาแต่เขา get เร็วนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะเนี่ย
มาเก็ตเร็วมาก
วันนั้นที่บีบอะได้เลย
อืม
ค่ะ
เออพยายามพยายามเหมือนเหมือนเรานวดอ่ะ เข้าใจป่ะ
ค่ะ
ก็ไอตรงไอตรงที่มันเป็น
อย่าขยำแรง
lead กีตาร์เนี่ยถ้ามันจะมี improvise อะไรเข้าไปมันจะเป็นยังไงไหม ตรงท่อนโซโล่
แต่มันแต่มันมันต้องส่งต่อ
มันจะตีกันนะทีนี้หนูว่าต้องต้องต้องคงอารมณ์มาให้ได้เพราะว่าหนูมาดีแล้วพอมันจะ
ตอนช่วงดนตรีตอนเดินใช่
มันมีมันมีเดินปะมันมีเดินปะ
ใช่ค่ะมีเดินครับ
มันมีเดินใช่ไหม ตอนตอนตอนโซโล่นะ
ตอนโซโล่จน
เป็นยังไง